งง full screen นะเจอไหม ผมก็ไม่รู้น่าจะเป็นแบบ turn-based เดินตาราง เดินช่อง อ้าว มาแล้ว สักหน่อย ไม่ถึงไหนเนี่ย ยังไงวะ Spectacle Make their way หาช่องทางลงไปที่โบราณ Escape to the ladder to ต่อแล้ว พวกเนี้ยคาเทลเนี่ยมันเคยใช้มานานแล้วตั้มเนี่ย มีทางเดินเยอะเลยที่มันแบบปิดกั้นปิดผนึกว่า Why have the gate been ทำไมมันถึงปิดไว้ล่ะ มีบางสิ่งเกิดขึ้น กับพวกเนี่ย ในใจกลางของเมืองเนี่ยดูเหมือนมันจะ ค่อยๆเติบโตขึ้นนะ ผู้คนเนี่ยก็หวาดกลัวแล้วก็ ต้องการจะหนีไป แต่สายน้ำของ Outlander ของพวกกลุ่มผู้คนเหรอ พยายามที่จะเข้ามา แล้วก็พวกมันก็ล็อก ตูไว้ พวกเขาไหน สงสัยว่าเพื่อนของ คุณเนี่ยที่ชื่อดามัสเนี่ยเป็นหนึ่งในนั้นหรือเปล่า เงียบเลย บางคนเนี่ย ได้ไปนู่นแล้ว อะไร แบบนี้ Unexpected resistance มีพวกอะไรหุ่นยนต์เหรอ ภาพมันได้ป่าวเนี่ยดูมันจะสวยอยู่นะ แต่ไม่เท่าไหร่ ไอ้พวกนี้มันเป็นอะไรกันเนี่ยหน้าตาแบบนี้ Must see work with คาเทลเนี่ยน่าจะทำงานเป็น พวกวิศวกร มันแย่มาก จะเจอพวกที่กินเนื้ออย่างนี้ใน ซากปรักหักพังแห่งอาเกย่า มันหยุดฉันไม่ได้หรอก โอเค นี่ก็คือแผนนะ ก็ออกไปเนี่ยไปหาตัวใหญ่ๆ แล้วก็ ฉันจัดการเองที่เหลือโอเค โอ้เอางานใหญ่ดูเลย What did you say? โอ้ว่าไงนะพวกกินเนื้อเหรอ อย่างกับเนื้อพวกเนื้อคนน่ะนะเออใช่ พวกกินเนื้อคนได้ไง จัดการเนี่ยมันไม่มีเป้าหมายอยู่ใกล้ๆแต่ไปใกล้ๆ เกมมันแค่ปีไหนไม่รู้ไม่เคยเล่นเลย โหลด Epic ไว้สบายเลย ดีที่มันยังเล่นได้ มัน อะไรบอกอะไรว่าลืมอ่าน ก็ซูมได้เปลี่ยนกล้องก็เปลี่ยนมุมมองได้อีก turn-based ของแรก เพราะมันเหมือน real time นะ คล้ายๆพวกหมากฮอตอะอะไรเขาเรียกว่า chess อ้าว ดับแล้ว มันก็ดับ อะไรต่อ จะสร้าง damage 4เพิ่มเกาะ ใช้ได้เรื่อยๆไหมเนี่ย การสไตล์แฮปพอใช้เหมือนใช้ mana 3แล้วก็ ความจริงอะไรวะ เห็นมั่วๆแล้วตอนนี้ ไม่เล่นโอ้มันบอกให้เล่นตัวใหญ่แล้วรออะไรวะนะ ถ้ามันให้เดินได้เลยอ่ะ อ๋อต้องลากหางด้วย เดี๋ยวเยอะอยู่ใช่ไหม รอไป
Gird yourself.
อะไร ซูมเข้าหาตัวเองเพื่อ รู้แล้ว move ครับ สร้างโจมตีไป ชนะแล้วชิวๆเลย บอกแล้วว่าลืมดูเวลา ปลายชาม ใส่เกาะใส่โล่ เริ่ม ในของใหม่ Why would you be working with มันทำไมพวกนั้นมันถึงทำงานกับพวกนี้ 2 bit cloud 2 bit cloud เลยวะ 1 ชั่วโมงที่แล้ว ก็เป็นพวกเดียวกันพวกมันไม่ใช่นะ ฉันไม่ใช่ฉันหมายถึงว่ามัน What it look like มันไม่ควรจะเป็นแบบนี้หรอ มี อ๋อฉันต้องการจะสางแค้นน่ะแก้แค้นน่ะ แต่ว่าเมื่อไอ้พวกบอสใหม่มันเกิดขึ้นอ่ะ I couldn't get close enough ก็เลยยากเลยใช่ไหม แก้แค้นมันอันตรายเส้นทางที่มันอันตรายมากที่จะนำผู้คนไป สู่ความมืดมิดและ หายนะ มาเป็นกรมาเป็นอะไรวะ ข้อคิดคำคม ฉันไม่ต้องการจะฆ่าเขาหรอกแต่ว่าต้องการจะทำให้มันเจ็บๆนิดหน่อย นิดหน่อยจริงด้วย ไป The two adventure come to the point where here the two สองนักผจญไปมาถึงจุดที่ที่เส้นทางมันแคบลง ช่วงเวลานี้The edge of bridge has come away ขอบสะพานมันได้พังลงอ่ะ Leave only slim path มีแค่เส้นเล็กๆเส้นทางเล็กๆให้ไปทางอื่นOn skido นั่นมัน with all that noise they must know we here by นะ น่าจะรู้แล้วแหละว่าเรามาถึงตรงนี้โอเค Mister Ambusher Ambush แปลว่าพวก ดักซุ่มโจมตีนักซุ่มโจมตี <laughs> ชื่อมีความหมายนะWe are in a bit of rush เราต้องรีบหน่อยแล้ว Can we get with you know Can we get on with the พวกซุ่มโจมตีโอเค คาดไปถึงเลยว่ามันจะได้ผลจริงๆอะไรวะ มันแนะนำอะไรหรอมันก็สอนเราอยู่นะใส่เกราะ ใส่ได้เลยเหรอ ใส่การ์ดไม่ได้ ต้องรอก่อน นี่เดินเพิ่มมาอีก3ช่อง
Kell's blade be true.
ยังไงอะปล่อยบอทปล่อยบอท นี่คือเวลาอะไรตรวจสอบ action speed อ๋อ อะไรโจมตีก็ใส่ไป ไม่มี target ตายแล้ว รู้ตัวดีก็ตายไปแล้ว เดินมา โจมตีไม่ถึง ใส่เกราะไม่ได้ทำอะไรมันใส่เกราะ
Drink your fill.
มีการอะไรใส่ให้หมด What's this? Olo set my sword ดาบของฉัน You found เจอบางสิ่งนั่นนะดาบมันเองเหรอ How did this way come to lost this? I lost it. ฉันเสียมันไป The plain of all ในทุ่งหญ้าของเคสหน้า คือน่าจะเป็นดาบของมันหรอ โม้นะ เคสหน้าเหรอเธอหมายถึงว่าที่มันอยู่ใน เชนจังภาษาอะไรวะ นั่นมันกลุ่ม500จาก500ลี หมายความว่าในเส้นทาง ไปแถวนั้นจริงเหรอ แต่ว่า มีการต่อสู้ ที่เรา ได้ยอมแพ้เหรอเฮ้ย ถูกล้อม ถูก คืออะไรล้อม มันโดนล้อมไหมอ่ะ ไม่คาดคิดเลยไปเจอมันอีก โอ้ตอนนี้ก็เลยเจอแล้วใช่ไหมล่ะ มันชื่ออะไรออโลเซตนะชื่อดาบ เพราะจะมีมันเหมือนกับ Peacekeeper หรืออะไรหรือเปล่า Peacekeeper ไอ้พวกดาบสร้างสันติสุข <laughs> Is make of one maker มันหมายถึงว่าคน orphan เนี่ยมันแปลว่า อะไรกำพร้าเหรอ maker ผู้สร้างกำพร้าคืออะไร แปลไม่ถูก โอ้มันดูมีเสน่ห์ดี ใช่ปะ ทำให้กำพร้าอะไรอย่างเงี้ย ทำให้ <laughs> น่าจะมีอะไรอย่าง เดี๋ยวนะว่าจะดูอะไรก็ลืม อ๋อไม่เช็คใหม่ โอเคยังไม่ค้างไม่ช่วงนี้ไม่ค่อยค้างแล้ว ใส่ดาบ
By Kell's blood.
ตัวอะไรวะ อ๋อปีศาจอ่ะโอเควีเวิร์กครับ อ๋อปลุกไอตัวนี้ตื่นขึ้นมา บอส จัด เปิดก่อนได้เปรียบ ชาร์จอันนี้คือแอมบูทไปข้างหน้า3ช่อง ไม่มีนะ เราอยู่ไหนวะตายเหรอ หายไปไหนวะเราโอ้โหกระเด็น ว่าหายไปแล้ว เอาไม่เดินมาแล้ว อ๋อ เอาบวกอ๋อมันมีพุ่งไปข้างหน้าอยู่ ใช่ป่าวะ3ช่อง เอา บางเนี่ยวะ งง โอ้โหมันตีทีเรากระเด็นมานี่ ใส่กรอบไป อ้าว ง่ายเกิน เกณฑ์ถูก จนกระทั่งจบเทิร์นโค้มันยั่วให้มันมาตี โอเคใส่ อ๋อมีโซ่ดาบ เฟลเวลลูกตุ้มดาบ ฉันไม่คิดว่าเราจะไป ได้ข้อมูลจากอันนี้นะเนี่ย not ไม่แล้วก็เว้นแต่ว่า เขาเนี่ยจะโต can grow a new head โผล่มาอีกแล้ว โผล่หัวใหม่ขึ้นมาแล้ว ไม่รู้ว่าเขาจะโผล่หัวใหม่ขึ้นมาหัวงอกขึ้นมา ดาบของฉันอันเก่าแล้ว What is the connection มีอะไรเชื่อมโยงกันหรือเปล่า แล้วดีมันได้มีจุดประสงค์ที่อยู่เบื้องหลังนี้หาเขาเนี่ย ในที่ที่แบบนี้ เยสเนน ในอีกฝั่งหนึ่งของ ประตูเหล็กอันหนักเนี่ย กอก้าน ชื่อ เห็นยาวดิน แล้วแต่จะอ่านเลย มาถึงจุดที่ มีห้องหินที่มัน ที่มัน โรลัมเบอร์เป็นเฟอร์กี้เกี่ยวกับพวก กลุ่มพวกทำงาน พวกงูอ่ะวิสวอลเพส แดนเดอะ เวทบีเอ็ม พามันโนช่างแม่ง อ่านไม่เข้าใจ เจอใครวะเนี่ย ไม่เคยเห็นอะไรที่มัน เยอะๆขนาดนี้เลย น่าจะไปเข้าใกล้พวก ถ้ำพวกเนี้ย น่าจะเข้าใกล้มัน เข้าพิธีแล้ว ใส่
Quench your spirit, drink your fill.
เรียกว่าอะไรลูกตุ้ม โอ้โหโดนลุมยับ นี่ไป
May be true.
โอ้หมุนติ้วๆ โอ้เลือดเท่าไหร่เนี่ยครึ่ง ใส่เกาะลืมใส่เกาะเลย สร้าง damage ไป เริ่มน้อยๆแล้วโอลิว่า นั่นเธอใช่ไหมไอ้เจ้าไอ้เป็ด นะจะมาตามล่าเนี่ยเวลา10 ปีแล้ว ก็เลยเจอเฮีย ที่นั่นมันเฟดีนนี่ ทำไมถึงมองที่เธอนะ Just like you see about unsavory comfort บนอะไรวะ อย่าเรียกเธอชื่อเธออีกนะ อยู่สองฝั่งหันไปหันมา อ้าว เธอตายเพราะอะไรเนี่ยพูดถึงนะ สาบาน กับเธอว่า ถ้าเธอตายจะแก้แค้นอะไรมึงอ๋อเอ้ามันโอลิเวอร์ก็นึกว่าตัวพระเอกโอ้งง ไม่มันเหมือนกันอีก ลืมสังเกตเลยมันตัว ก็คิดว่าเป็นตัวพระเอกตลอดแหละ มันเหมือนกันอีก มันเป็นพ่อมันเหรอ อันนี้จะ ที่มาเจอกันพร้อมหน้าอีกแล้วเนี่ย อะไรก็ไม่รู้ไปไม่ทัน ไปไม่ออก ตัดก่อน
By Kell's blood.
เกาะ
Unquenchable spirits, drink your fill.
แยกเกาะไปก่อนให้มันเพิ่มอะไรวะ เอา damage
By Kell's blood.
อุ้ยจะตายแล้วเนี่ย เฮ้ยฉันมีฮิวไหนวะ จะฮิวยังไงวะเนี่ย ลืมดูว่าเลือดจะหมดอยู่แล้ว
Kell's blade be true.
ไอ้ดาร์ตมาร์ทอยู่ไหนโอ้โหดูดิมันเหมือนกันเลย รู้จักเขาได้ไง ฉันคิดว่านี่มันเกี่ยวกับ ไม่รู้ชื่อไอ้พวกนั้นหรอก มันดาบมีดสั้นของเขาเนี่ยที่ อยู่ตรงเข็มขัดอะ What is she อันเนี้ยนะ อันนั้นมันหัวหน้าให้กับฉันมา ทำไมถึงไม่เข้ามาใกล้ๆฉันจะเอาให้มัน ให้ดู ใกล้ๆ ดูใกล้ๆแล้วก็จ้วงเลย อ้าวบังคับตายแน่ๆเลย โหดจังวะ เล่นใหม่เลย ไม่มีใส่กรงใส่เกราะ ใส่เป็นการ์ดแทน Not with this. โอเค เริ่มใหม่โอ้ ต้องจับตัวนี้ให้ได้ก่อน จะรอมารอบสุดท้าย โอ้โห โอ้
By Kell's blood.
มันโปรใครวะ เพิ่มก่อ ไม่ได้อ่านเลยตอนแรก
Kell's blade be true.
เอาล่อมา
Drink your fill.
โอ้ มาทีเดียวก็กวาดเลย ครึ่งหลอดอยู่ดี เริ่ม ออกก่อน
By Hell's blood.
มันต้องเป็น step step ข้ามขั้นตอนไม่ได้ เวทครับ พยายามให้เลือดเราน้อยๆ เดี๋ยวจะสู้ต่อได้ ชีวิต ปล่อยให้แม่ปวด คือพ่อมันแล้วไอ้คนนั้น อ๋อ สับสนอีกแล้ว ผมขาวเหมือนกันอีก เดซเซเวลมันน่าสมเพชจริงๆอ่ะเวลาของเราเนี่ยในโลกวันนี้มันก็ ไปเรื่อยนะ ตราบใดที่ฉันยังสนุกกับ การมารวมกันอีกครอบครัว อะไร It's time for you to test counter แม่งเราไปเปิดอีกแล้วกัน ศัพท์บางทีมันยาก เราก็ไม่รู้เลยนะปัญหา เอาไงต่อใส่กรอบก่อนเลย
Hell's blade be true.
ใส่เกราะแล้วก็ counter strike จนจบ turn
By Hell's blood.
work ไหมดูก่อน โวก มาโวกไป ต้องให้เข้าหาอย่างเดียวนะ
Drink your fill.
สร้าง damage ใส่เกราะ
Hell's blade be true.
Where the what you อ๋อนี่พูดถึงมีดเพื่อน โอเค นายมา แล้วมันไม่เดินวะติดแล้วแม่ง อะไรนะเดี๋ยว ใส่เกราะสร้าง damage มันไม่ให้เราเดินออกเดิน ดีแล้วจะได้ gen เลือด มันก็ไม่ได้ gen ว่ะ เกาะ เดี๋ยวนะโอเค เหมือนกันเปียบเลยเหมือนในรูปเลย ใส่เกราะ โอ้ยมันเริ่มไต่ความยากขึ้นมา อุ้ย เล่นตัวนี้ก่อนเลย ตายแล้วหนึ่งโอ้เพลงมันอะไรบ้าง โคตรไม่ใช่แนว เอ้า อ้าวตายแล้วเหรอ โอ้ผมอยาก ดาบ ของทาสเรา เฟดินโอเคหรือไม่ก็ตาย แต่แล้วจนเดาน่าจะเป็นงั้นนะมั้ง ฉันฝันถึงวันนี้มันนานหลายปีแล้วแต่ตอนนี้ผมก็รู้สึก feel like poop รู้สึกเหมือนขี้นะ poop แปลว่าอะไรขี้วะนะ มันแปลว่าอะไรวะ They have your friend โอ้เขามีมีดของเพื่อนเธอนี่ น่าจะใกล้สิ เข้าใกล้แล้ว อ๋อนี่ก็เป็น น่าจะเป็นทาง น่าจะมีทางลงไปถ้ำสักที่ น่าจะเป็นถ้ำลึกลับ Get to the heart ไปดีกว่าไปถึงใจกลางมันดีกว่า ลงไปในใจกลางนะใจกลางถ้ำ ผ่านเข้าไปในประตูลึกลับ นักผจญภัยสองคนเข้าไป ใน มีห้องที่มันห้องลึกลับอยู่ห้องที่มันแอบอยู่ข้างใน อยู่ใจกลางห้อง มีป้อมเหรอ มีนักรบกล้ามใหญ่ออกคือไอ้คนเนี้ย Cover Skin Tattoo ก็มีรอยสักอ่ะแปลกๆแต่รอยสักมั้งวะ โอ้รอยสักในรูปไม่เห็นมีเลยว่ะ โซ่ยังมีชีวิตอยู่แล้วมัน Seller of the thief name Somewhere in the heart of ชื่อ อะไรวะ น่าจะนึกว่าตายไปแล้วสิ ก็เหมือนกันเลยก็นึกว่าตายเหมือนกันนะมึงอ่ะ มีคนมา